โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม ShindoLife กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตีบอสซูซาโนโอนะครับนะ ซึ่งมีคนขอผมมานะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการตีกันนะครับนะ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็จะเป็นเนตร นี่ครับสองอันนี้เลยนะครับ จะเป็นสึนามินะครับ Bloodline แล้วก็เป็นเซโนโดเคนะครับ อันนี้มันเป็นแบบ skin เฉยๆนะครับนะก็ใช้แบบเวอร์ชันธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ที่ต้องมีอีกก็คือเพื่อนนะครับนะ แนะนำก็ให้เป็นอันนี้นะครับ มินาคาเซะนะครับนะ เป็นมินาโตะนั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะ ก็ให้ทุกคนเปิดเป็นโหมดที่2นะ โหมดที่2ของไอเซนโนโดเคนะครับ ปึ๊บนี่ เป็นร่างอย่างนี้นะครับนะ ฮุกตาเดียว โอเค ก็ เอ้ย ผมลืมบอก skill ไปแป๊บหนึ่ง ก็ส่วน skill ของ สึนามิที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็น skill ที่3นะครับนะส่วนอันนี้ก็จริงๆก็แล้วแต่เลยครับไม่จำเป็นก็ได้แต่ผมก็ใส่ไว้ก่อนครับนะ skill 1 skill 2นะครับ ส่วนมากก็ใช้ skill คลิกขวา C นะครับ ของไอ เซนโอโดเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเสกเพื่อนออกมาครับ เปิดโหมดเรียบร้อยปุ๊บไป ปุ๊บนี่ครับ แล้วเราก็ใช้ skill สึนามิที่3นะครับ skill 3ปุ๊บ ก็คลิกขวา C ครับ ปึ้งเห็นไหมเลือดมันลดไวมาก <laughs> เฮ้ยเอา เฮ้ยกูโดนขัด เห็นไหมครับเลือดมันลดไวมาก จริงๆถ้าผมไม่โดน warp ไปเมื่อกี้ก็ มันจะลดแบบว่ามันตายได้เลยนะครับ <laughs> แต่อันนี้มันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยครับ แต่ถ้าผิดพลาดก็ใช้ skill Q ใช้ skill อะไรไปนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะเพื่อนเราก็เคลียร์ bot ให้นะครับ อันนี้ก็พอมันซูซานโอตายแล้วก็เปิดเป็นโหมดที่1เลยครับนะนี่เป็นแขนเล็กอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็กลางเอ้า โดน warp อีกแล้ว นะครับ แล้วเราก็ใช้ skill สึนามิ skill ที่3เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็สแปมคลิกขวา C ไป ปึ้ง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 นะครับ ให้เพื่อนเราช่วยตีไปด้วยนะครับ ปึ้งแล้วก็ spam skill ที่ทุกคนใส่ไปนะครับนะskill อะไรก็ได้เลยจะยัด damage ยังไงก็ได้ครับ เรามีเพื่อนช่วยตีอยู่แล้วนะก็ชิวๆนะครับ skill สึนามิมาก็ กลางสึนามิไปอีกนะครับ นี่ปึ๊บ easy ครับ แล้วก็ spam skill Q skill คลิกขวา C ทุก skill นะครับสแปมไปเรื่อยๆเลย ปึ้ง นี่ครับก็สแปมไปครับ นะครับ ปึ๊บกลางอาณาเขต นะครับ ยิงแล้วก็เข้าไป M1 ได้นะ โอ้เพื่อนผมตาย แล้วก็โดนสวน นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ ปึ้งนี่ครับ มาเข้ามาอย่างนี้ก็ spam skill ไป เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าไม่พลาดเหมือนตอนแรกแบบว่า ที่ <laughs> ตัวนี้มัน warp ผมไปในมิติอื่นก็น่าจะฆ่าไวกว่านี้นะครับอันนี้ผมโดน warp ไงผมตีกับไอตัวที่มันใช้คามุยนะครับ ถ้าตีกับตัวอื่นก็ จะง่ายกว่านี้นะครับนะอันนี้มันเป็นตัว warp เป็นมิติอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปตีตัวอื่นให้ดูแล้วกันนะครับนะว่ามันจะเป็นยังไงครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บอสตัวต่อไปเลยแล้วกัน โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงอีกตัวกันแล้วนะครับนะซึ่ง ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับเปิดโหมดเสกเพื่อนครับ แล้วก็ ลุยนะครับ คิวที่3ของสึนามิเปิดเหมือนเดิมเลยนะครับ ปึ๊บ เปิดไป แล้วก็ skill คลิกขวา C ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเลือดซูซานโอมันลด ดูความไวดูความไวนี้ปึ๊บเรียบร้อยตายครับ ประมาณนี้ อันนี้มัน drop อะไรอ่ะ ไม่เป็นไรตีต่อ นี่ครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆเลยครับชิวๆ เฮ้ยมันวับไอตัวนี้มันเอ้ามันพุ่งไปเลยตรงนั้นมันอะ เฮ้ยเพื่อน พุ่งไปทำอะไรตรงนั้นอะ What the heck มันเป็นไรอะ โอ้โหโว้โว้ ชิวชิว เฮ้ยมันเป็นไรอะทุกคน <laughs> ยิ่งโจมตียิ่งปิวอ๋อมันเป็นอะไรวะ มันไปแล้วมันกำลังจะบินไปแล้วทุกคน ก็เลยขึ้นไม่รู้ เฮ้ย มันโปรทุกคน บอสโปรเฮ้ยบอสใช้โปรมันจะฆ่าผมมันใช้โปรฆ่าผมไง เฮ้ย what the heck man ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว บอสโปรบอสโปร บอสโปรครับทุกคน อย่างนี้ต้อง report นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็วิธีการตีก็ประมาณนี้แหละครับก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับ ก็ตามที่ผมได้แนะนำไปเลยครับนะของส่วนจะเสริมอะไรเพิ่มก็แล้วแต่เลยนะครับเพื่อ damage ของตัวเองนะ ในการตีไวขึ้นนะครับ ก็สามารถเสริม skill ที่เหลือไปได้นะครับนะ แต่จริงๆใครที่มี bloodline มากกว่า2ช่องก็จะตีไวกว่านี้เลยนะมันจะเสริมเนตรอื่นไปได้นะครับนะ skill เอามาแทนพวกนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีนะ แต่ผมไม่มีก็เลยไม่ได้สอนนะครับไม่ได้รีวิวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。這い出して回る感情線ざれ言などは吐き捨て。